สวัสดีครับทำแม่บัวน้องจ๊อบ วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย
มาทำ โทรศัพท์ มาทำแอป
เรื่อง Voice Lab ใช่ไหม
เรื่อง wallet
ใช่
แม่บัวก็จะได้ไปขึ้นเงิน ที่ไปรษณีย์ ที่ เอฟ ซี โอนมาค่าค่าปลาแดกบอง อ่าแม่บัวยังไม่ได้เงินก็ต้องมาทำมาแก้ไขโทรศัพท์เพราะว่าเบอร์นี้มันไม่ได้ใช้มานานแล้วเขาก็ลืมยกเลิกไป ต้องมาเปลี่ยนซิมใหม่ค่ะแต่ได้ใช้เบอร์เก่า
โอเคครับ
นู่น เบิ่งสไตล์ เบิ่งสไตล์เบิ่งสไตล์ต้องจอบเดินไปลองงัวบ่นั่นน่ะ มาเดินในห้างนะจ๊ะ
อยู่ห้างโรบินสันนะครับผม
อยู่ในห้างนะคะ ชุดน่ะชุดมาจากสวนค่ะ เพราะว่าไปเที่ยวสวนมา <laughs>
โซนด้านนี้
เว้ย
food court นะครับเป็นอาหารนะครับผม
ค่ะคือบอบนะ ชุดสบายสบายค่ะชุดง่ายๆ
แต่ แต่อยู่ชั้นข้างบนนะครับนี่แต่ยังมีอีกข้างล่างอีกชั้นหนึ่งนะครับ
<laughs> ไปเที่ยวป่าเที่ยวสวนมาก็เลยมาแวะทำธุระที่โบโรบินสันค่ะ แล้วก็จะ อาจจะกินไก่ เค เอฟ ซี ขาดบ่ได้ เด็กน้อย
เอฟซี บอกว่าเหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะ
เออเด็กน้อยขาดบ่ได้นอนบ่หลับเขาบ่ได้กิน
ไปครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะจ๊ะ
ป่า มัน
นี่ครับสองคนนะครับผม
สองตายาย
อยู่ห้างโรบินสันจังหวัดสกลนครนะครับผม
กำลังลงบันไดจ้า
ไปทำอะไรนะไปทำ
ไปทำโทรศัพท์
ไปรถ ไปรถพระนำพระใช่ไหม
ตอนนี้จะไปรดน้ำพระค่ะไปส่งน้ำพระ
ไป อยู่ฝั่งนี้เมื่อกี้เนี่ยเห็นอยู่ นู่นไง ใครนะเดินอยู่นั่นนะ อันนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนมาด้วยจ้า เบิร์ดเลยจ้า นี่เห็นไหมครับ นี่สวยนะครับผม ไปเลยครับ สวัสดีครับทุกคน